มีบางคนถามว่า ดูใจเต้นแล้วหนูเข้าถึงใจเต้นแล้วดูไปแล้วความฟุ้งซ่านไม่เห็นลดเลย นะอันนี้ก็เห็นว่าเป็นคำถามที่มีประโยชน์ก็เลยมาทำเป็นคลิปเพื่อให้คนอื่นฟัง การดูใจเต้นเฉยๆเนี่ย ใจเต้นแล้วก็มีความรู้สึกเนี่ย มันยัง ไม่ได้ไปหารอะไรเลย นะเพียงแต่ว่าถ้าเรามีสติดูใจเต้นปุ๊บนะ มันก็เริ่มแล้วเบน นะเบนจากไอ้สิ่งที่เราฟุ้งซ่านมันเป็นความรู้สึกเข้ามาแทรกละ เหมือนกับเราฝึกสติเนี่ย ถ้ากำลัง ฟุ้งซ่านอยู่เรามาดูลมหายใจไอ้ความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็จะหายไปชั่วขณะจิต นะคราวนี้เราต้องทำให้มากๆจนกระทั่ง จิตใจของเราเนี่ยมันมาอยู่กับใจเต้น นะคือต้องทำให้มาก นะเพราะว่าสตินี่ที่ดูใจเต้นเนี่ยมันจะเกิดสมาธิคือความตั้งมั่นสติอยู่ไหนจิตอยู่นั่น สติอยู่ที่ใจเต้นจิตก็อยู่ที่ใจเต้น สมาธิมันก็อยู่ที่ใจเต้น ตอนแรกๆเขาเรียกว่าเป็นอารามานูปนิชฌาน นะ เอาใจเต้นเป็นอารมณ์ ยังไม่เห็นความเกิดดับของรูปนาม ไอ้ความคิดฟุ้งซ่านราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านมันเป็นเรื่องความ ไอ้เรื่องของจิตนอก นะไอ้ความฟุ้งซ่านเป็นเรื่องของสิ่งที่มาประกอบกับจิต ส่วนใจเต้นนั้นเป็นเรื่องของกายกับความรู้สึกแต่ดูความรู้สึกใจเต้นนะมันยังเป็นเรื่องของกายแต่เมื่อสติเรามาอยู่กับความรู้สึกใจเต้นปุ๊บจิตก็มาอยู่ แต่อยู่หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเรากำหนดไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ชัดเจนต่อเนื่องก่อนจะชัดเจนได้เราต้องดูให้ต่อเนื่องดูใจเต้นให้ต่อเนื่องจนกระทั่งอารมณ์อื่นนี่ไม่ค่อยเข้ามาแทรกแล้วเริ่มสติเริ่มดีแล้ว นะ ความรู้สึกเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปเราก็เอาสติตามในระหว่างที่เราสอดสติตามความรู้สึกที่จะหายไปเนี่ย ปุ๊บ มันเหมือนกับการเป็นการสำรวมสมาธิเหมือนกัน มาสำรวมทันปุ๊บเนี่ยหรือความรู้สึกหายไปเนี่ยนะเราก็เอาสติของเรารออยู่ตรงนั้นตรงที่มันหายเนี่ยเดี๋ยวมันจะปรากฏขึ้นมาใหม่ เป็นส่วนที่ละเอียด นะเป็นส่วนของที่เรียกว่าเหมือนว่าเป็นความเกิดดับของจิต ตัวนี้แหละจะเป็นตัวประหาร ดับความฟุ้งซ่านอย่างกับยาเพราะว่าความฟุ้งซ่านเป็นเรื่องของจิตนอกราคะโทสะโมหะอะไร นะมันเป็นเรื่องของจิตนอกทั้งนั้นจิตนอกเป็นจิตที่มีความนึกคิด แต่ส่วนในที่ละเอียดไปมันจะเบาบางไปเรื่อยตามสถานะ นะตามลำดับ นะจนกระทั่งหลุดพ้นได้นั่นแหละเราดูแค่นี้ ดูความเกิดดับของจิตไปจนกระทั่งแน่นหน้าอกไอ้ตัวแน่นหน้าอกนะเป็นตัวที่บีบรัดไม่ให้ไอ้ใจที่มันคิดไปตามอารมณ์สบายๆ นะกลับมาอยู่ นะกลับมาอยู่กับที่ นะจุดเดียว ที่ใจเต้นในทรวงอกนั่นนะเมื่อมันรั้งกันมากๆมันจะแน่นหน้าอกเชียวพอมันเกิดการเหนี่ยวรั้งแต่เราปล่อยตามมันมันก็ไม่แน่น ถ้าเรารั้งมามันก็แน่น เพราะนั้นไอ้พวกกิเลสเนี่ย บาปกรรมก็ดีจะเล่าร้อนตรงนี้ จะแสดงอาการให้ออกให้เห็นตรงนี้อาจจะปรุงแต่งเป็นไอ้โน่นไอ้นี่หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนกับพวกโดนคุณไสยอะไรก็จะแสดงอาการ เราก็ดูโดยใจเต้นจน เห็นความเกิดดับของจิตและเป็นมโนสัมผัสแล้วเกิดเป็นการรับรู้ทางใจแล้วก็ทะลุหลังวิ่งไปตามกระแสประสาทแล้วก็ดูความรู้สึกให้ชัดเจนในใจเต้นจนกระทั่ง มันมามึนหัว นะ <laughs> เหมือนไอ้คนโดนของกันแหละ นะมึนหัวมึนแล้วก็อื้อหัวอื้อหัวสมองอื้อที่หูก็อื้อตาก็ฝ้า บางครั้งนะ แล้วแต่ใครจะหนักไปทางไหน ไอ้ที่จะเปิดตาเปิดตาเปิดไอ้ทวารทั้งหกเนี่ยเราก็เปิดตรงนี้ดูที่ใจเต้นดูที่ความรู้สึกจนกระทั่งเห็นความเกิดดับแล้วความเกิดดับเนี่ยจะเข้าไป นะความรู้สึกเนี่ยจะเข้าไปทะลุทะลวงจนกระทั่งโปร่งหมดเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ตรงนี้แหละที่เราจะเห็นชัดเจนว่าเราละความฟุ้งซ่านได้ มากๆจนเบาบาง